สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาววัวค่ะ วันนี้นะคะ เอส เอ็น Farm นะคะ มีโอกาสได้มาถ่าย ให้ดูนะคะ ได้มาให้ดูวิวทิวทัศน์ ของบรรยากาศฟาร์มเรานะคะ บรรยากาศฟาร์มของเรานะคะ ลักษณะฟาร์มถ้าเกิด ไม่แฉะนะคะ พื้นไม่แฉะนะคะ เพราะว่าน้ำจะลงบ่อนะคะ เศษอาหารเหลือเราก็โยนให้ปลานะคะ นั่นน้องเล็กของเรา ไปกินสวนหญ้านะคะ กินบุฟเฟ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออาหารเช้าเสร็จแล้วก็ให้ฟางนะคะ ให้อาหารเช้าเสร็จแล้วก็ให้ฟาง เสร็จแล้วเขาจะนอนนะคะ ถึงประมาณบ่ายสองนะคะ บ่ายสอง ก็จะลุกขึ้นมาหิวอีกนะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง ฝนตกนะคะ ฝนตกตลอด แต่ว่าคอกเราไม่ชื้นแฉะนะคะ วัวก็จะนอนสบาย กินฟางเสร็จอาหารเช้าเสร็จก็จะนอนนะคะ คนก็จะนอนนะคะ คนเลี้ยงก็จะนอน อันนี้น้องเล็กของเรานะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ได้หนึ่งอาทิตย์ ร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะ แข็งแรง แม่ก็จะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าตอนคลอดเราต้องหลังคลอดฉีดยานะคะ ฉีดยาบำรุง น้องเล็กก็จะให้ธาตุเหล็กนะคะ ตัวนี้แม่สาวนะคะ แม่สาวยังไม่ผสม โครงใหญ่นะคะ อันนี้ผสมแล้วนะคะ ผสมแล้ว อันนี้บรามัน เอฟ สอง ของเรานะคะ หุ่นนี้นะคะ หุ่นนี้กิน กินนิดเดียวก็ดูเหมือนอ้วนนะคะ บรามัน เอฟ สอง ของเรา เชื่องนะคะ เลี้ยงวัวที่นี่เชื่อง จับฉีดยาได้เอง เนื้อตัวจะมันวาวนะคะ อาหารสูตรเราผสมเองนะคะ เราไม่เน้นอ้วนนะคะ เราไม่เน้นอ้วน เพราะว่าเราเลี้ยงค่อนข้างประหยัดนะคะ ประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงาน เพราะว่าเลี้ยงวัวแม่พันธุ์จะ ระยะเวลายาวนานมากนะคะ กว่าจะได้เห็นผล เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงแบบ ให้เราลืมว่าเราเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงยังไงให้เราลืมว่าเรา เลี้ยงวัวค่ะ นี่แม่โครงใหญ่จะผอมไปนิดนึง อันนี้นางฝรั่งของเรา ชื่อเขานะคะ แต่ว่าประมาณว่าติดแล้วนะคะตัวนี้ บรรยากาศรอบๆฟาร์มค่ะ นั่นสวนหญ้านะคะ ถ้า ฝนไม่ตกแดดไม่ร้อนเราก็จะปล่อยทุ่งฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เจ้าของจะขี้เกียจหน่อยนะคะ ไม่ได้ปล่อยนะคะ ฝนตกวัวเขาก็จะง่วงนอนวันนอนกลางวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ